สวัสดีครับเอานะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
วันนี้มายื่นเรื่องอะไรครับ
สวัสดีครับวันนี้เรา3คนนะครับมายื่นฟ้องคดี ต่อศาลแพ่งนะครับเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนข้อกำหนดที่ออกตามพรกฉุกเฉินฉบับที่15ข้อ3นะครับแล้วก็ประกาศที่ออกโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดฉบับที่11รวมถึงฉบับก่อนๆหน้านี้ที่มีเนื้อหาสั่งห้ามชุมนุมนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามีโรคระบาดโควิดเราทราบดีเราเข้าใจนะครับเราเห็นว่า ในสถานการณ์โรคระบาดเนี่ยสามารถจำกัดสิทธิเสรีภาพได้บางอย่างแต่ไม่ใช่ว่าจะจำกัดสิทธิเสรีภาพโดยการห้ามชุมนุมโดยเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ตัวพรกฉุกเฉินเนี่ยก็ออกประกาศมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมโรคระบาดไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อห้ามจำกัดการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนนะครับในภาวะปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่จัดการชุมนุมอะไรก็ไม่ได้เลยแม้ว่าจะเป็นการชุมนุมในพื้นที่โล่งไม่แออัดไม่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค แล้วทุกคนก็มีการป้องกันตัวอย่างดี แม้ว่าจะไม่มีการติดเชื้ออะไรจากการชุมนุมแต่กลายเป็นว่าทุกครั้งที่จัดการชุมนุมเนี่ยคนจัดแล้วก็คนปราศัยเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินตามมาตลอดจนตอนนี้เนี่ยมีคดีมากกว่า 483 คดีแล้วก็มีผู้ถูกดำเนินคดีที่จากการออกมาชุมนุมทางการเมืองเนี่ยมากกว่า 1,171 คนนะครับซึ่งเป็น จำนวนคดีทางการเมืองที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีช่วงไหนของประเทศไทยที่มีคนถูกดำเนินคดีทางการเมืองมากขนาดนี้มาก่อนเพราะว่ามันมี ข้อกำหนดแล้วก็ตัวประกาศเนี่ยที่กว้างขวางแล้วก็ตีความเอามาใช้กับการชุมนุมได้ตลอดนะครับเราก็เห็นว่า ข้อจำกัดที่ห้ามชุมนุมเนี่ยมันกว้างขวางจนเกินไปแล้วก็จำกัดสิทธิเสรีภาพจนเกินไปเราก็มาฟ้องต่อศาลแพ่งเพื่อขอให้เพิกถอน คำว่าเพิกถอนหมายความว่าให้ศาลสั่งว่าข้อกำหนดและประกาศเหล่านี้เนี่ย ไม่มีอยู่เลยไม่เคยมีตั้งแต่ต้นมีผลย้อนหลังไป ถ้าหากว่าศาลเห็นด้วยกับเรานะครับก็จะทำให้คดีความเป็นพันของคนเป็นพันๆคนเนี่ย มีผลต้องยกเลิกไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าการชุมนุมนั้นมันถูกหรือมันผิดอย่างไรก็ไปว่าตามกฎหมายปกตินะครับซึ่งมีกฎหมายปกติหลายอย่างทั้งพรบการชุมนุมสาธารณะทั้งประมวลกฎหมายอาญาที่ควบคุมดูแลการชุมนุมได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินเพิ่มมาแบบนี้ครับ
หมายปิดปาก แล้วก็กลั่นแกล้งกันถึงกว่า 1,000 คนอย่างเงี้ยมันเป็นสภาวะที่ผิดปกตินะคะ ลำพัง ตัวเราเองนะว่าดาวเจอทั้งหมด 7 คดี บางครั้งเจอหมายจับเพียงแค่ลุกขึ้นไปพูด เรื่องประเด็น gender พูดถึงเรื่อง สิ่งที่พี่น้อง sex worker หรือ LGBT เจอในช่วงโควิดพี่น้องชาติพันธุ์เจอในช่วงโควิดการส่งเสียงแทนอย่างเงี้ยมันเจอคดีเราคิดว่ามันไม่เป็นธรรมและที่สำคัญก็คือว่าในกรุงเทพเจอเยอะแล้วนะคะต่างจังหวัดเนี่ยนอกจากที่จะหลังจากที่ มีการเขาเรียกว่าคดีพรกฉุกเฉินโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแล้วอ่ะ หลายครั้งเยาวชนกลับถูกติดตามจากเจ้าหน้าที่รัฐหลายครั้งเยาวชน มีการส่งจดหมายไปถึงผู้ปกครองทั้งที่เขาแค่ลุกขึ้นมาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะให้ช่วยแก้ปัญหาเขายังไงเราเลยคิดว่านี่เป็นก้าวแรกค่ะที่จะทำให้เราเห็นว่าเรากำลังจะไม่สยบยอมการออกกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมซึ่งมันมีมาตั้งแต่รัฐประหารปี 57 แล้ว แล้วก็สิ่งที่ กระทำจากประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็องคาพยพทั้ง6คนที่เราฟ้องเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่รับผิดชอบเฉพาะแค่เรา3คนแต่รับผิดชอบ ให้กับเยาวชนแล้วก็คนที่ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวที่พยายามที่จะส่งเสียง อย่าคิดว่าเขาไม่กลัวนะคะกับการติดโควิดพวกเราทุกคนก็กลัวแต่เราพยายามที่จะปกป้องตัวเองเพื่อที่จะส่งเสียง แต่ทำไมในอีกภาพหนึ่งที่มันมีการชุมนุมหรือว่ามีการรวมตัวกันของทางฝั่งที่สนับสนุนประยุทธ์จันทร์โอชากลับไม่เจออะไรเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราตั้งคำถามเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราคิดว่า ไม่ว่าการบังคับใช้กฎหมายหรือการแก้ไขปัญหาไม่ควรที่จะมีช่องว่าง
สิทธิในการชุมนุมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีใคร ติดโควิดจากการชุมนุม นะครับยังไม่มีสาธารณสุขหรืองานวิจัยหรือหลักฐานใดๆที่บอกว่าคนติดโควิดจากการชุมนุม และนอกจากเรื่องของการชุมนุมเรายังไม่เห็นการใช้ประกาศเนี้ยนะครับประกาศฉบับที่15ข้อ3เนี่ยในการควบคุมให้เกิด การไม่ระบาดของโรคอย่างจริงจังสักทีนอกจากใช้กับการชุมนุม มันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าการชุมนุมจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น แต่สิทธิในการชุมนุมมันเป็นสิทธิปกติมากๆในระบอบประชาธิปไตยมันเป็นสิทธิพื้นฐานที่ได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญ ดังนั้นการที่ประกาศฉบับนี้ นะครับได้ ทำให้เราหมดสิทธิ์ในการชุมนุมไปเนี่ยจึงเป็นการละเมิดต่อประชาชน แม้ว่าจะมีการชุมนุมหรือไม่แต่การละเมิดนั้นเกิดขึ้นแล้วนะครับและตราบใดที่ยังมีอยู่มันก็ยังละเมิดประชาชนอยู่ทุกวินาที นะครับณถึงเวลานี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ไม่มีการชุมนุมที่ใดในประเทศเลยในเวลานี้การละเมิดก็ยังมีอยู่เพราะตัวกฎหมายข้อนี้มันมีอยู่นะครับเราจึงต้องขอให้เพิกถอน นะครับประกาศฉบับที่15ข้อ3เนี่ยนะครับเพื่อให้สิทธิในการชุมนุมอันเป็นสิทธิของประชาชน กลับคืนมาครับ
ก็ถ้าท่านสื่อมวลชนพอมีเวลานะฮะก็อยากให้ติดตามช่วงเย็นๆนะครับ อาจจะมีคำสั่งออกมาว่าศาลจะคุ้มครองชั่วคราวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวกระบวนการสักพักนึงก็คงจะไปยื่นฟ้องกันนะครับ แล้วก็รอศาลที่จะสั่งว่าจะให้ไต่สวนวันนี้กี่โมงนะครับ ถ้า จังหวะดีนะครับ แล้วไต่สวนเสร็จทันศาลก็อาจจะมีคำสั่งเย็นนี้เลยนะครับสัก6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ